อ๋อสวัสดีครับ กรงนกเขาใหญ่ราคาถูก นี่ครับ พี่เขาสั่งไว้สองใบ ดูในวิดีโอมันจะเพี้ยนๆอย่างเงี้ยไม่รู้ครับ ต้องดูตัวจริงเนี่ย มีถาดรองขี้แถมให้ทุกใบนะครับ ครับผม คอนนี่มันเหลือ ตอนแรกจะทำคอนพเนต แต่พี่เขาอยากได้ก็ใส่ให้เขาไป นี่สองใบ ดูในรูปดูในวิดีโอมันจะเป็นเพี้ยนๆอย่างงี้ก็ไม่รู้นะครับ นี่ ตูด 15 นิ้ว ตรงคอนเหยียบ 18 นิ้วครับ ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่ใหญ่ สวยนะครับ ดูตัวจริงสวย ผมไม่ค่อยถ่ายลง YouTube นะครับ ผมจะขายลงในเฟซอย่างเดียว ถ้าใน YouTube ก็ต้องโทรสั่งก็ได้ครับ หรือแอดไลน์ก็ได้ครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ID ไลน์ก็เบอร์โทรผมนะครับ ครับ สนใจงั้นก็โทรมาได้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ